Audi ประเทศไทยจัดกิจกรรม Audi Blissful Trip ยกขบวน 3 รุ่นฮอตชวนสื่อมวลชนพิสูจน์ความสำเร็จบนเส้นทางกรุงเทพจังหวัดชลบุรี Audi ประเทศไทยขนขบวนรถ Audi TT Coupe Audi A5 Coupe A5 Sportback Audi Q3 และ Audi Q3 Sportback มาให้สื่อมวลชนได้ทดลองขับในกิจกรรม Audi Blissful Trip แบ่งเป็น 2 เส้นทางคือ เส้นทางกรุงเทพจังหวัดชลบุรี และกรุงเทพจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นการขับระยะทางไกล เพื่อทดสอบสมรรถนะในการทำความเร็วตามกฎหมายกำหนด ทดสอบการทำงานของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro และการขับขี่ที่ต้องเจอการจราจรทั้งในเมืองและนอกเมือง รวมถึงจุดแวะท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อสัมผัสกับความคล่องตัวของตัวรถ ฟังก์ชันการทำงาน ความสะดวกสบาย และระบบความบันเทิงตลอดการเดินทาง สำหรับเส้นทางกรุงเทพจังหวัดชลบุรีนั้น เป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก รวมระยะทางในทริปนี้ประมาณ 200 กว่ากิโลเมตร ซึ่งมีจุดเช็คอินขึ้นชื่อมากมายทำให้การเดินทางกับรถ Audi ทั้ง 3 รุ่นยอดฮิตในวันนี้ เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ซึ่งระหว่างทางเปิดโอกาสให้สื่อมวลชน สามารถเปลี่ยนรุ่นขับครบทั้ง 3 รุ่น เพื่อยืนยันถึงความโดดเด่นพิเศษ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จยอดขายถล่มทลาย แม้ช่วงนี้จะมีกระแสรถยนต์ไฟฟ้า แต่ยอดจำหน่ายทั้ง 3 รุ่นก็ยังคงโตอย่างต่อเนื่อง
ครับสำหรับวันนี้นะครับ Audi ประเทศไทยครับนำทัพสื่อมวลชนครับมา Audi Blissful Trip ครับเป็น One Day Trip พาสื่อมวลชนมาที่บางแสน ชลบุรีนะครับเราเมื่อเช้าเราไปที่ ศาลเจ้านาจามานะครับหลังจากนั้นแวะทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารเดอะซีนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่มูเก็ตคาเฟ่ครับ สำหรับวันนี้เราเอารถนะครับเป็นรถที่เป็น hot model ของเราครับขายดีมา 3 รุ่นด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Q3 TT A5 ครับซึ่งรถทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ย เรามีรถที่พร้อมนะครับที่จะจำหน่ายให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับโดยที่ไม่ต้องรอนานเรามีรถอยู่ในสต็อกเราเลยวันนี้ก็มีความสนุกสนานครับได้ทำบุญร่วมกันได้กินข้าวร่วมกันนะครับภายใต้มาตรการโควิดนะครับยังเต็มที่อยู่เหมือนเดิมครับ สำหรับบรรยากาศในการขับขี่ครับก็สื่อมวลชนก็ได้มีโอกาสได้ลองรถนะครับวิ่งทางไกลๆแบบนี้นะครับได้ลองสมรรถนะของรถนะครับมีทั้งรถแบบขับเคลื่อน4ล้อ Quattro มีรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับแต่ทุกคันครับมีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมครับแล้วก็ยังมีความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราใส่มาในรถเนี่ยก็สามารถที่จะแสดงออกได้นะครับจากการขับขี่ในวันนี้ครับก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็มีความชื่นชอบนะครับแล้วก็ประทับใจกับงานนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
Audi เป็นรถยนต์นำเข้าจากประเทศเยอรมนีทุกรุ่น ลูกค้าที่ออกรถใหม่จะได้รับการดูแลจาก Audi Protection การรับประกันรถใหม่ 5 ปี หรือระยะทาง 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน รถยนต์ไฟฟ้า 100% และรถยนต์ Plug-in Hybrid TFSI E ใหม่ ทุกรุ่น รับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูง 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance ทั่วประเทศ 24 ชั่วโมง นาน 5 ปี ลูกค้า Audi สามารถมั่นใจกับงานบริการหลังการขาย ซึ่งมีมาตรฐานคุณภาพเดียวกันทุกสาขา โดยในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ เปิดบริการในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา หรือโทรนัดหมายได้ที่ศูนย์บริการของ Audi ซึ่งมีอยู่ครอบคลุมทั่วประเทศไทย